เที่ยงวัน อย่างรวดเร็วนะนะครับ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับทริปนี้เราเดินทางกลับมาตกปลากันแล้วนะก็ วันนี้นะครับไม่ได้ไปไหนไกลนะอยู่แถวๆบ้านนะห่างจากบ้านมาประมาณสักยี่สิบโลนะครับ วันนี้ผมกลับมายังอ่างเก็บน้ำบ้านภูไทรนะครับครั้งที่แล้วเรามาช่วงเกือบเกือบปิดอ่างนะครั้งนี้เราก็มาประมาณช่วง ยังไงเปิดอ่างมาได้สัก หนึ่งสองสัปดาห์แล้วนะครับประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป้าหมายเรานะนะครับผมเน้นปลารวมเลยผมอยากได้ปลารวมนะนะครับ ก็ช่วงนี้ลมหนาวลงนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับวันนี้เอาชุด bait casting มาเลยนะ แปดชุดนะครับ เอาตีเต็มเหนียวเลยตีเต็มเหนียวเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ปลายสายก็จะใช้ชุดแบบ แบบพอดีพอดีเนาะเพราะว่าเบสวันนี้ผมใส่สายสิบห้าปอนด์มานะครับปลายสายก็เป็นชุดตะกร้อตายนะครับเบ็ดประมาณเบอร์เอ่อสี่อิซิมานะครับ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะรำปีศาจ บวกกับขนมปังไผ่เขียวปั่นนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันมีปลาเล็กกวนนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัวเตรียมทำอุปกรณ์ก่อนเนาะนี่ครับเพราะว่าเราต้องมารื้อมาประกอบทีละขันเนาะวันนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งกอไผ่เลยนะครับ ตรงนี้มันต้องโล่งนะ ไม่มีใครกวนนะครับก็ประมาณนี้เนาะเราก็จะเฝ้าปลารวมนะนะครับ มาท่านผู้ชมทำเหยื่อกันก็เหมือนเดิมรำปีศาจนะ นะครับ ก่อนเลยนะครับครึ่งนึงนะครับ นะครับ เหมือนอะไรกัน เนี่ยคือสิ่งที่เรากลัวสุดนะนะครับในการตกที่นี่นะครับ เนี่ยผมยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยนะครับกินแล้วนะครับ ดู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  ปลาลอกนี่นะ ตะเพียนเหรอ ดึงลอกวิ่งเลยเหรอ เพียนนี้มันชมเป็นใหญ่เนาะเป็นตัวใหญ่ เป็นใหญ่เป็นใหญ่ โอ้
ต้องเจอ
โยไม่อยู่ชิบหาย ทันไหม นี่ ผ่านไปแล้วท่านผู้ชมเที่ยงวัน อย่างรวดเร็วนะนะครับ ก็ วันนี้นะนะครับ ลมแรงดีนะครับลมหนาวลงนะครับ เอ่อส่วนปลาเนี่ยนะครับ กินเรื่อยๆนะปลาเป็นปลาตะเพียนนะนะครับคราวนี้ก็ออกไปละสองแวดนะนะครับ อีไปกลางอ่างประเด็นยังตามมากินท่านผู้ชมอยู่
ท่านผู้ชม กินต่อเนื่องกันเลยเราได้บานจะกิน นี่ขึ้นมาปุ๊บเต่าเลย เล็กต้องรีบนะครับ เฮ้ยปลานิลชมปลานิลปลานิลปลานิล หายแล้วหลุดปากด้วย เอ้ย
ให้ฝ่ามือมากินเฉยเลยนะ กินต่อเนื่องกันนะตัวเล็กมาตัวใหญ่ตามมานะ ไปลุยกันต่อนะ
มามาชมบ่ายมาเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ง่วงปะ ไม่รู้ปลานะ แต่มีไซส์แน่นอนนะตรงนี้โอ้สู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 ้ เหมือนปลานิลนะ นิลเยอะอ่ะ ขนาดเราหนีฝั่งนี้นะเขาว่าฝั่งนี้น้ำมันลึกนะไม่ค่อยกินนะปลานิลนะ เกาะพันมาไปแล้ว สู้สู้สู้ ผ่านมาแล้ว น่าจะปลานิลนะ จะลอยน้ำไปชมโอ้ปลานิลชมปลานิล พาย ครับผมเนี่ยลอยน้ำมาเลย ลอยน้ำมาเลย มันนิลจริงๆลอยน้ำมาเลย เราได้ปลารวมเสือปลานิลเนี่ย โอ้โหนุ่มๆเลยมันกินย้อนแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ เนี่ยชม ปลานิลเดี๋ยวนี้เกาะเต็มปากก็ไม่มีหลุดนะ เก็บตามอีกแล้วครับ เหมือนปลานิลนะลอยน้ำ อ๋อปลานิลจริงปลานิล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 นะผู้ชมเอ้ย ปลานิลปลานิล นิลมาครับผู้ชมโอ้โห โอ้โห
ตายหาแล้ว
ปลานิลกินเบส เดี๋ยว เต็มปากเลย ตีเมื่อกี้เองนะ คือมันแบบนั้นว่า เออใช่ ไงปลาจริงๆผู้ชม ลอยมันเลย ครับ ลอยมันเลยลอยมันเลยกินมันเยอะ ยกเลยปุ๊บ ปาก นี่ เต็มปากเลยนะนี่ครับ ปากเลยสงครามปลารวมเรานะ ฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับนี่นะครับ ยิ่งเย็นยิ่งกินเนาะ ขายแล้ว อึ๊บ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 สู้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  โอ้โหขอโทษไหม ตึ๊บนี่ เป็นยันลำวาดเนี่ย อ้วนนี่เป็นกระตาคุณ โคตรอ้วนเลย อ้วนบุ๊กเลย ไอ้เว้นหรือเปล่าชมแล้วออกแอกๆกันอะไรเงี้ย สู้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 นินแต่มั้งเนี่ย นินครับชมนินนินนิน โอ้ย นินแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค ลอกวิ่งนะ สวยอยู่อะไรอยู่นี่ แอะแอะกันนะเอาได้อยู่เนาะนะครับ อ่ะท่านผู้ชมเตรียมตัวกลับบ้านนะวันนี้เราสู้กันยาวนานถึงห้าโมงครึ่งเลยนะครับห้าโมงเย็น นะครับ ก็ เจอแต่ปลาที่ ยังไงอะเจอแต่ปลาที่ว่าเป็นปลาพื้นที่ตรงนี้นะก็คือปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ส่วนในพวกปลานนจันทร์ปลาสวายปลายี่สกปลาจีนอะไรพวกนี้เราไม่เจอนะผมพยายามหาทั้งวันแล้วนะครับไม่เจอจริงๆนะ มาดูผลงานกันนะครับก็นี่นะครับ ปลานิลเนี่ยมันเริ่มมากินช่วงบ่ายๆนะนี่นะ ยาวนะนะครับนี่นะ พอได้แล้วเนาะ ได้เล่นอยู่เนาะนะครับถ้าเราใช้อุปกรณ์ดีๆเนี่ยผมว่า น่าจะดีกว่านี้นะครับชุดนอนเนี่ยนะครับปลาจะกินผมตีไปงูนะผมตีไปประมาณกลางบ่อนะครับก็งั้นก็ขอฝากเหยื่อ รำปีศาจของเราไปด้วยนะนี่ครับฝากเหยื่อรำปีศาจไปด้วยนะครับ ก็สำหรับการมาเยือนอ่างเก็บน้ำบ้านภูไทรนะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าผมตั้งใจมาเล่นปลารวมนะแต่ก็แอบผิดหวังนะที่ไม่ได้ปลาจีนปลานวลจันทร์ปลายี่สกอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าปลาพวกนี้ผมมองแล้วต้องตั้งใจเฝ้านะเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันลมลงเนาะลมแรงอากาศมันเปลี่ยนเนาะนะครับก็ ทีนี้ก็ ไม่มีแม่ครับก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย